กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel UPPER ครับ
<laughs> ได้มาตันอยู่นะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทริปทำบุญบริจาคสิ่งของให้กับโรงเรียนบ้านป่าเปา อำเภอแม่จันนะครับ เสียงท่อ R6 นี่เพราะเหลือเกินครับ เสียงหวานๆเลย เสียงท่อแต่ละคันกลบรถผมหมดเลยครับ แทบไม่ได้ยินเสียงท่อตัวเอง งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ใกล้จะถึงโรงเรียนกันนะครับ เดี๋ยวเราจอดรอคันข้างหลังก่อนนะครับ R6 โคตรเท่ ครับระหว่างนี้เดี๋ยวเอาโดรนถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ บีบมันนวลแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูภาพอีกมุมครับ
ก็นึกว่าอยู่ปั๊มไหนกันว่าตัวปั๊มบ่ฮู้ว่าปั๊มไหนรับแลกกันไว้ปุ่นปั๊มปุ่นนี่ ฮะ มีกูเหรอ เออ
ไปเดินทางกันต่อครับ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่เขตของโรงเรียนแล้วนะครับ ชาวบ้านออกมาต้อนรับกันเยอะเลย โอ้เสียวหน้าแข้งแวบ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ หรือว่าจอดตรงนี้กันนะ อ๋อ เขาให้ไปจอดข้างหน้านู่น เดี๋ยวตามเขาไปครับ โอ้ยถอยยากกันนะเนี่ย เดี๋ยวตั้งลำถอยใหม่ครับ ดีนะมีพี่มาดึงให้อ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปชมบรรยากาศในงานกันนะครับ
แน่นะ
Selesai. Ada.
โบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ทุกคน จับมือกันเป็นวง ครึ่งวงกลมเอาเริ่มหนึ่ง สอง เอาวง มีเฮ่ไหมมีเฮ่ไหมมีเฮ่หน่อยไหม เฮ่ ตบมือ10 ครั้ง โอ้ทุกคน ไก่ย่างพร้อม
โคตรเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ที่มันนะหักนะ
ด้วยกันร่วมใจด้วยกันหักกันหักด้วยกัน
ไก่ย่าง3 4
นี่
หักแล้วขำ
ถ้าโดนแล้วโดนเล่าสักโป๊กนี่คือว่าปุ่งกำโต๊ะไอ้เต้น่ะคืนน่ะ
คือลิมิตชีวิตเรา
โอเค
เกินแล้วก็เกิน 150ไปแล้ว
เห็นละ คนที่เก่งที่สุดเลยละ พร้อมยัง พร้อมแล้วไป
ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันนะครับ มีบางส่วนก็กลับไปก่อนแล้วครับ เด็กๆชอบก็น่าดูเลย
นะจะฟังเสียงนะ
เอาคนละคันเลยเหรอ
คนละคันเลยเหรอ
โอ้ อันนี้เลยเหรอ เจ้าของไปไหนเนี่ย
<laughs> นี่เอีย
อันไหนครับ เด็กก็จะเอาแล้ว
เดี๋ยวทางนู้นมีลาบตัดแน่นอนครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย <laughs> ครับ แล้วจับเฮียนะถึงไหม
เออชอบใจใหญ่เลย
<laughs> ชอบใจเหรอ
ชอบใจว่ะ รถใครรถผมเหรอ
ครับ
ไหนล่ะ เอ้าเปลี่ยนคนหน่อยคนนี้ก็อยากนั่ง เอา
ซ้อนท้ายซ้อนท้าย
เดี๋ยวคนซ้อนท้ายไหม
ซ้อนท้ายซ้อนท้าย
นั่งก็ดีเอาซ้อนท้ายลูกอ่ะขึ้นได้ไหมเอามาอ้าว
นะ
อ่ะยกนิ้วหน่อยอ่ะยกนิ้วหน่อยเอลโล โอ้โหสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เรียนหนังสือเก่งๆนะแล้วเก็บเงินฝากไว้เยอะๆจะได้อย่างนี้ นะครับ ครับผมโอเค
ครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
<laughs>
ผมชื่ออะไรครับ ชวีครับ
ชาวี
แล้วคนข้างหลังชื่ออะไรครับ ฮะ นาที
อยู่ปออะไรครับตอนนี้
ป.2ครับ
อ่า
ปละสอง
ปสองกับปหนึ่ง
อ๋อป.1ไม่นึกว่าป.4ตกใจ
<laughs>
ตกแล้วลูก
ครับ
โอเคค่ะเอาจู้อารมณ์ได้ครับ
อย่าคือ <laughs> อ๋อ อ๋อ
ไปไหมไม่รู้กี่ที่มีที่เนี่ย
<laughs> เด็กชอบใจ <laughs> ชอบใจ เดี๋ยวผมน่าจะกลับไปก่อนนะถ้าจะไม่ได้ไปต่อนะครับ
จ้ะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวอย่าแวะไปไทยหูบอบะคาบกำ
อืม <laughs> นะครับ <laughs> ชอบเสีย <laughs> ฮะ ขึ้นนั่งไหมลองขึ้นนั่งไหม ลองขึ้นนั่งดูก็ได้อ่ะ ถึงไหม <laughs> เอ๊ะจะขึ้นไหม
เยอะปาก็จะจับแบบนั้นเตี้ยแน่
<laughs> ขึ้นได้ไหม
เอาเหยียบ มันไม่ เตี้ยหรอกเนี่ย บุญ
ใครอยู่
ไอ้การขึ้นดูไหม
หืมขึ้นดูไหมอ่ะฟังเสียงอ่ะ <laughs> จะถ่ายได้ไปก่อนไหม บ๊ายบาย ไปไหม น่ะไปออกอยู่แหละ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปทำบุญในครั้งนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ